มันกี่คนนะ
ยาย
เอออ่ะเดี๋ยวหนูจะดูฮะเออเดี๋ยวหนูไปดูให้ โอ้ย
มาแล้ว
เขาดูพวกเราเขาก็จะได้ประโยชน์ด้วยเขาไม่ดูเขาก็ไม่ได้ความรู้อ่ะแค่นั้นแหละไม่ใช่มากมาย
อืม
เห็นยัง
ช่องพี่เจริญช่องพี่เมนอ่ะน่าติดตาม เดี๋ยวหนูจะดูให้นี่ไง เออนี่ไงกดเนี่ย
อันนี้แนวนอนเปล่า
ไม่พี่ทำแนวตั้งอ่ะก็บอกแล้วถ้าทำแนวตั้งพี่จะขอบดำเห็นไหม มันจะมีขอบดำถ้าทำแนวนอนอ่ะมันจะเต็มหมดเลย
ต้องไปตั้งในเครื่องกับตั้งในแอป
อันนี้พี่ทำแนวตั้งอ่ะหนูดูเดี๋ยว อ่ะเอาอย่างนี้นะพี่ดูนะ โอเค นี่จะมีไหมมันจะมีในหน้าจอเรากันตั้งค่ามันจะมีแบบหมุนโดยอัตโนมัติแล้วก็ล็อกใช่ไหม ให้เรากดตรงหมุนอัตโนมัติที่ไม่ต้องตั้งล็อก
มาแล้วมา
คือให้มัน
ดูสองคนแล้วลุงเจริญกำลังตั้ง <laughs> ลุงเจริญกำลังเล่นในจอเนี่ยนี่ใครเนาะเนาะ ใครยายหนึ่งคนใช่ไหม
เออแต่หนูออกมาแล้ว
เหลืออีกคนหนึ่งใครเนาะเนาะ ลุงเจริญเนี่ยลุงเจริญกำลังนัดมาสองคน ใครเนาะมาอยู่เป็นเพื่อนลุงเจริญลุงเจริญกำลังลอง เล่นไอ้อะไรนะพริซึมอยู่เนี่ยพริซึมอ่ะ
ได้
แต่มันกลับ
อันนี้พี่นี่แหละที่หนูเล่นตัวตุ๊กตาพี่เอาสามารถจะเอาเวลาพี่ปิดกล้องอ่ะพี่ปิดกล้องพี่เอาสามารถเอาฉากตัวนี้มาใส่ไว้แล้วพี่ก็เปิดเพลงอ่ะมันจะมีข้างบนมันจะมีอ่ะตัวที่เลือกเพลงด้วยอ่ะ
เสียงเพลงเห็นแล้วเห็นแล้วเพลง เพลงนี้ฟรีใช่ไหม
พี่บางทีอ่ะมันก็ฟรีแล้วก็ไม่ฟรีหนูโดนบ่อยอยู่เหมือนกัน
ถ้าเราเอาไปแปลเพลง YouTube ได้เปล่า
ทางที่ดีพี่ไปโหลดไอ้ตัวนั้นมาไว้ พี่ไปโหลดตรงช่องหลังบ้านเรามาไว้เลยเยอะๆเลย เอาตามอารมณ์พี่ตามอารมณ์เศร้าอารมณ์คลาสสิกอารมณ์ร่าเริงอารมณ์สดใส
อันนี้ภาพ
อารมณ์สงบ
มันเล็กนิดเดียวเองอ่ะยาย ภาพมันเล็กนิดเดียวเองภาพหนังสือเนี่ย
ฮะ
ภาพดอกไม้อ่ะ
ก็พี่ไม่เอามือนี่เอามือคลี่ออกเอามือคลี่ออกเอามือคลี่ออก เอามือจิ้มก่อนแล้วคลี่ออก
อ๋อ
ลุงคลิปขึ้นมีคน
เออเห็นละเห็นละ ได้ละ
เข้าดูลุงอยู่
สองคน
เออนั่นแหละ
เมื่อกี้ผมเข้าไปดูอ๋อ
เป็นแล้วใช่ไหม เป็นแล้วใช่ไหม
คนลีโอบอกว่ามีคนเข้าไปดูอยู่ ฟังเพลงติด
ลุง
เออ
ลิขสิทธิ์ครับ
อ๋อมันมีเพลงขึ้นหรือเปล่า
เพลงลิขสิทธิ์ที่ก็เป็นเรื่องปวดหัวกันเนาะ
มีเพลงขึ้นไหม มีเพลงขึ้นเปล่า
ไม่รู้เดี๋ยวลีโอเขาเข้าไปดูผมไม่ได้เข้าไปดูผมอ่านคอมเมนต์อยู่ลุง
แล้วดูฟัง
เหรอ ยายน้องมะขามอ๋อยายน้องมะขามดู
ไม่มีเพลง ไม่มีเพลง
เหรอ
เพราะพี่ไม่จิ้มให้เป็นขอบเหลืองก่อนถ้าพี่จิ้มขอบเหลืองมันก็จะใช้ได้อ่ะคือพี่ที่พี่เอามานะพี่จิ้มให้ขอบเหลือง
ยายน้องมะขามสวัสดีจ้าลุงเจริญกำลังจะเข้าแบ
จิ้มตรงแอดอะคำว่าแอด
บไป ยายสมสมไง
ก็คือการใช้งาน
ตอนนี้อยู่กันเนี่ยอยู่บ้านนายแมนเนี่ยอยู่กันตากับยายลุงเจริญก็ยังไม่รู้เนาะ
โอ้โหมีคนกดไลค์ให้7ละโอ้โห เอาคนให้อีก
ของใคร
สุดยอดเลยนะ
ดูตรงไหนอ่ะ เออขอบคุณมากนะ
ไม่รู้ไม่บอกอะ
ลุงเจริญยังไม่รู้อะไรสักอย่างเลยเนี่ย
บอกมากเลยก็ไม่เป็นอีกเลย หัด
ถ้ามีเพลงนะลุง
ทำเองสิหนูบอกว่ากดรูป
อ๋อนี่เพลงยังไม่ได้เปิดเพลงเนี่ย
ให้เป็นขีดเหลือง
นี่เพลงยัง
คือพี่พูดตามตรงนะพวกพี่เนี่ยเรียนรัดเลยอะเรียนรัดเลยอะพี่พูดแบบตามขั้นตอน
มีเพลงแล้วเนี่ย
พี่ก็จะไม่เก่งนะ พี่ต้องเรียนศึกษาด้วยตัวเองบ้างนะ
มีเพลงแล้ว
ไหน
เพลงดังเปล่า
ว่าอะไร
หืม เพลงอะไรเนี่ย
รักแล้วเนาะเขาโหเรื่องเนาะ
เอาแล้วพี่ ลุงเจริญจะพิมพ์ตอบข้อความตรงไหนอ่ะ
คนกดไลค์นะแปดละคนเบิ่งคนหนึ่งคนหนู
พิซึมพิซึม
เขามากดไลค์แล้วเขาก็หนีเขากดไลค์แล้วเขาก็หนี พี่แมนต่อไปนี้แหละ ลุงเจริญเนี่ยถ้าไปอะไรให้พี่ทั้งวันทั้งคืนนะ จริงจังเนี่ยเขารู้อยู่ของใครอ่ะเนี่ยเราศึกษาอะไรที่ใหม่ๆ จริงคนนี้อ่ะ
อัน ยายอันนี้มันมีนั่นไหม ยาย มันมีไอ้ มันมีชั่วโมงเหมือนไอ้ StreamYard ไหม
แล้วแต่พี่จะมันจะขึ้นแต่หนูบอกแล้วว่ามันร้อน
เครื่องร้อนเหรอ
ก็จะลงปุ๊บของมันเองเลย
เนาะ
ใช่ค่ะถ้าพี่ไม่มีดูการดูแลรักษามันอะตอนที่มันขึ้น StreamYard นะ
ตอนนี้มาสองคน
พี่ก็จะบอกขึ้นมาเลยว่าเครื่องร้อนไม่สามารถจะทำให้เครื่องใส่เครื่องผสมได้
ถ้าเราพูดอย่างนี้มัน FC ได้ยินไหม
พี่ก็พูดไปนะ
เพลงดังแล้วจ้าเพลงดังแล้วใครนะยายใช่ไหมยายจะ น้องมาขอมเพลงดังแล้วจ้าเนี่ยลุงจะทำลุงเจริญจะทำแบบสมๆไง <laughs> ลุงเจริญก็ลองใหม่ StreamYard มันหมดเวลาแล้วโอ้ยดีใจมาก ลุงเจริญลองได้เนาะลองได้อยู่กับไอ้แมน ไอ้แมนดูยัง
พี่หลีเสียงเพลงลงหน่อยมันกลบเสียงพี่หมดแล้ว
ยังลุง
พี่แนสู้สู้พี่แมนสู้สู้เอา StreamYard สู้เขา
แอบศึกษารับอย่างเดียวผมอะ
เรียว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 นี่ยายใช่ไหม
เออพี่แมนสู้สู้ โอ้ เออใช่ยายเองแหละดีโออ่ะที่มีหัวใจอ่ะ รีเสียงเพลงลงนิดนึงมันจะได้ไปกลบเสียงตัวเองเขาจะได้ยินเสียงตัวเองพูดด้วย
อ้าวอันนี้มันไม่
แต่เขาก็ได้ยินเสียงยายพูดด้วยแหละเขา
มีเสียงนะเนี่ย อันนี้ไม่มีเสียงนะยาย
โอ้ย ทำไมจะไม่มีเสียง
เหรอ
เนี่ยได้ยินไหมเนี่ย <laughs> ดื้ออย่างเลยเนี่ย มันลักษณะเสียงมันจะใช้ลักษณะเดียวกันกับลีเดอร์พีเดอร์แต่ว่าตัวนี้พี่สามารถจิ้มจิ้มจิ้มได้เลย จิ้มการดำเนินมันแข็งแรงไงหน้าจอมันแข็งแรงกว่าสีส้มพี่สามารถควบคุมแผงงานได้เลย
อืม
แผงในหน้าจอได้เลย
ตอนนี้มีเสียงไหม
พี่โอพี่กดตรงอ่ะพี่ตรงลองกดลีโอเป็นแอดมินพี่สิกดตรงชื่อแอดลีโอแล้วก็บอกว่า เป็นผู้ช่วยดูแลอ่ะพี่กดตรงชื่อหนูสิ
อ่า
พี่แม่ไอพี่เจริญกดดีซิแล้วก็กดคำว่าผู้ช่วยดูแล กดชื่อตรงชื่อลีโออ่ะเขาจะเป็นแอดมินของพี่ทันที เขาจะไปควบคุมให้พี่ทันที เขาก็จะดูแลช่องให้พี่ทันที ลักษณะดูแลช่องก็คือเขาจะดู FC คนไหนมาป่วนพี่เขาก็จะบล็อกพี่อ่ะ เขาก็จัดการบล็อกให้พี่เลยอ่ะ ลบอะไรให้ของเขาของเขาก็มีอำนาจอยู่นั่นเลย โอ้ยังจะถามอีกว่ายายใช่ไหมโอ้ยตายแล้วไปพิมพ์มาทำไม พี่กดตรงคำว่าลีโอนี่แล้วก็ตั้งเขาเป็นแอดมินสิ
ไม่มี
กดตรงชื่อลีโออ่ะ แล้วมันจะขึ้นอ่ะ โอ้ยพี่กดตรงชื่อลีโอของหนูไงตัวสีฟ้าตัว I ตัวเดียวอ่ะตัว L ตัวเดียวอ่ะ
แล้วกดครับแปลว่าอะไรแอดมินเหรอ ไม่มันไม่มีครับ
เออที่ว่าเพิ่มแอดมินอ่ะเออผู้ดูแล
ไม่ ไม่มี มีแต่ pick comment pick comment แล้วก็ delete delete comment แล้วก็ time out time out ก็เอาออก hide ก็ซ่อน
อะไรอีกอะไร
remove remove at
ไม่
mode
เออไม่ใช่ไม่ใช่แล้วอะไรอีก ใช่ แล้วอะไรอีก
อ้าวไปแล้วเอาออกไปแล้ว นิว
เอาอะไรออก
นิวอเนก
ไม่ใช่บล็อกหนูแล้วบ่ได้
อินเตอร์
ไม่ใช่บล็อกหนูแล้ว
ลุงเจริญสวัสดีครับ
พี่เห็นชื่อลีโอไหมตัวเนี้ยพี่เห็นชื่อลีโอไหมตัวเนี้ยอ่ะ
ออกไปแล้ว
พี่เห็นชื่อหนูไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ถามเอาออกไปแล้ว กดผิด
แสดงว่าบล็อกหนูไปแล้วนะเนี่ย
เหรอ
หนูไปแล้ว บอกให้ บอกให้หนูบอกให้พี่แต่งตั้งให้หนูเป็นแอดมินให้แต่พี่บล็อกหนูเฉย <laughs> เก่งมาก ก็แสดงว่าตัวนี้ไม่สามารถเข้าไปช่วยพี่ได้แล้วนะ วีโออ่ะพี่เห็นพี่ยังเห็นหนูไลฟ์ของพี่ไหมคนอื่นเขาเห็นนะแต่พี่ไม่สามารถมองเห็นหนูนะ
เห็นข้อความไหม
พี่เห็นข้อความลีโอไหม
ไปแล้ว
พี่เห็นข้อความลีโอไหม
ไม่เห็นแล้ว
พี่แต่จะเขียนว่าล่ะ
ไม่ ไม่เห็น
น่าเขาบล็อกหนูไปแล้วพี่บล็อกหนูแล้วนะตัวนี้พี่ไม่มีสิทธิ์ใช้ของหนูแล้วนะพี่แล้วตัวนี้จะไม่เข้าไปช่วยพี่อะไรอีกแล้วนะ ฟังหนูนะนี่แหละ ข้อเสียของพี่อ่ะ พี่จะขาด FC ไปแล้วคนหนึ่งอ่ะพี่ไปบล็อกเขาอ่ะ
เดี๋ยวเรายังไงไปแก้ได้เปล่า
ก็ลองจิ้มดูสิพี่จะแก้วิธีไหนเอ้าไปแล้วอ่ะ ไม่ได้บอกพี่ไปบล็อกเขาแต่พี่ไปบล็อกเขาหนูบอกให้พี่เห็นไหมพี่แมนรู้เรื่องที่หนูพูดไหมพี่แมนหนูบอกเขาอย่างหนึ่งเขาไปทำอย่างหนึ่งอ่ะ
รู้รู้รู้ อืม
เสีย FC ไปแล้วเด้อหนึ่งคน เพราะว่าเขาไม่สามารถจะเข้าไปคุยกับพี่ได้เขาก็ไม่เข้าไปแล้วอันนี้คือตัวอย่างเขาก็จะไม่เลิกเขาจะไม่เลิกติดตามพี่นะเมื่อพี่บล็อกเขาแล้วอ่ะ เขาก็โอเคคุณบล็อกฉันไม่ให้คุณเข้าไม่ ให้ไปช่วยคุณไม่ให้ไปเป็นเม้นอะไรกับคุณเนี่ย
ออกแล้ว
เขาก็ ปล่อยคุณไปอ่ะ
ออกมาก่อน